3 ส่วนเลยนะข้างหลัง
ซอยบนหวี
ต่างหาก ตรงกลาง ด้านหน้า
อืม
ทันไหมทันไหมทันไหมแบ่งมาเลยเนี่ย ยกจากด้านข้างไปตั้งขึ้นนะครับให้เส้นผมตึงแล้วตัดไล่ขึ้นไล่ด้านหน้าตัดเลยจริงๆนะ ไปปลายผม จนสุดตรงไหน ตรงกลางถูกไหมเนี่ยตรงเนี้ยไล่ขึ้นไปจากข้างขึ้นไปหากลาง ไล่ขึ้นไปเลยหวีเราต้องนิ่งนะ เนี่ย
ไม่นิ่งเลยครับไม่ตามไม่เท่ากัน
ยกขึ้นไปเห็นไหมครับไล่เข้าไปนะ เห็นไหม ตรงนี้เสร็จปุ๊บฝั่งนู้นไม่เกี่ยวแล้วนะเราเริ่มตรงนี้ต่อข้างหน้า ตัดขึ้นมายกมาเชื่อมด้านหลังปลายหวีอ่ะเห็นนะเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยเห็นไกด์อยู่นี้ไหมนี่ ตรงกลาง นะครับไล่ขึ้นมาหาด้านหลัง นะยกขึ้น ตัดยกขึ้นตัดยกขึ้น จนไปถึงตรงกลางแล้วหยุดนะตรงนี้ฝั่งนี้ เสร็จแล้วนะข้างหน้าเนี่ยยกไล่ขึ้น ข้างขวาก็มายืนด้านขวา แบ่งไว้เหมือนเดิมถูกไหมครับตรงเนี้ยเราก็ยกไปเชื่อมตรงนี้ฝั่งซ้าย ยกขวาไปหาซ้ายค่อยๆไล่ไป ไล่ ให้ดูความเหมาะสมของผมที่มันตกลงมามันหนาเป็นแพอยู่แล้วก็ซอยไล่เรื่อยๆจนไปเชื่อมฝั่งนี้ เท่ากันไหมเท่านี้เสร็จปุ๊บ ข้างหน้าล่ะ ยกมาเชื่อมตรงนี้เหมือนเดิม
อืม
ตัดหน้ายกมาเชื่อมหลังกลาง เห็นไหมไล่ ได้ไหม ตรงเนี้ย ผมก็จะไล่เสมอกันไป นี่คือด้านหน้า นะ
อืม
ซอยหวีซอยหวีเรามาดูด้านหน้าถ้ามันยาวกว่าใช่ไหมตกใหม่ ดึงมาถ้าต้องการสั้นยกขึ้นตั้งขึ้นมาที่90 องศา
90 องศา
ตัด เห็นไหม มันจะเท่ากันเลยครับ ไล่เช็คดูเหมือนเราตัดนักเรียนอ่ะ แต่เราใช้หวียก
อืม
เสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บข้างหน้าเห็นไหม ด้านหลังล่ะด้านหลังมานี่นี่ ข้างซ้ายหรือขวาก่อนดีซ้ายก็ได้ครับยกขึ้นไปเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์แล้วเนี่ยนี่ตรงนี้เป็นเกณฑ์ไล่ลงด้านล่าง เห็นไหมครับซอยมาหาตรงนี้เสร็จเนี่ย
อ๋อ
มันจะเชื่อมดูยกดูเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เห็นนะ
อ๋อ
เนี่ยไล่ลง นะเสร็จปุ๊บตรงนี้เราซอยแล้วใช่ไหมเราก็เอียงลงมาเรื่อยๆตามองศา
อ่า อ๋อ
แนวโค้งของศีรษะลูกค้า ไล่ลงด้านล่าง จนมาสุดขอบส่งด้านข้างนะทั้งหมด ไล่ขึ้นไป เห็นไหมครับจะไล่ลงมาหมดเลย สั้นไหมถ้าไม่เสมอเราก็ยกไล่ มาฝั่งนี้
อืม
เช่นกันนะครับเริ่มจากไหนข้างบนใช่ไหม ซอยลงด้านล่างครับ ยกไปเชื่อมเห็นไกด์ไหมไกด์ตรงกลาง ยกขึ้นไป ค่อยๆซอย เห็นไหม ยกขึ้น ได้แล้วแล้วก็ยกมาเชื่อมปลายหวี เห็นไหมยกมาเชื่อมแนวนี้ ตัดขึ้นไปเรื่อยๆ จากด้านล่างขึ้นด้านบน ยกขึ้นไป ไปหาไกด์ด้านบน นะครับ เคลียร์ดู เสร็จแล้วเช็คดูผมเลยเนี่ยทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือกรณีผมสั้นกว่านี้นะที่เราหยิบมือไม่ได้
สวย หวานเจี๊ยบ
ประมาณนี้หลังจากนั้นดูตรงไหนมันหนาอีกฟันปลาสไลด์ปลายแค่นิดเดียวประมาณเซนหนึ่งตรงปลาย
ก็ทำลักษณะเดียวกันเลย
เหมือนกันครับลักษณะเดียวกันเลยฟันปลานะ
ค่ะ
ไล่แต่สำหรับคนที่จะซอยอย่างนี้ได้ก็คือคนที่ผมแข็งเส้นใหญ่หนาผมบางๆนี้บางๆนี้จบ
อืม
นะครับประมาณนี้เนาะซอยบนหวี